ความผิดพลาดในอดีตเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ แต่สิ่งที่กำหนดอนาคตคือการกระทำในปัจจุบัน จริงไหม เหมือนคุณอะ คุณจบมาจากสถาบันแห่งหนึ่ง มันอาจจะไม่การันตีความสำเร็จของคุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตคุณจะไม่สำเร็จ ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะสิ่งที่มันจะสำเร็จได้มันเกิดจากปัจจุบัน
ใช่
ก็ตอนนี้คุณมาอัดคลิปกับผมนี่เหมือนคุณมาเรียนบัญชีภาษีไปไกลๆ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คุณมาฝึกงานกับ Yellow คุณก็ได้ทำงานจริง
ใช่
ซึ่งสิ่งที่ทำปัจจุบันนี่แหละมันจะกำหนดอนาคต อ่านี้เขาพูดถูกนะ
ค่ะ
หากนานาและเวสามารถใช้ความสามารถที่มีอยู่ชื่อเสียงที่สะสมมาและความตั้งใจจริงในการชำระหนี้ โดยยอมลดทิฐิ ไลฟ์สไตล์ที่หรูลงกลับมานับหนึ่งใหม่ด้วยความระมัดระวังและใช้หนี้อย่างซื่อสัตย์ อ่าเขาบอกมันเปลี่ยนกันได้ เพราะเรารู้จุดบอดแล้วเขายังดีที่เขารู้จุดบอดบางคนใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตไม่รู้จุดบอด เมื่อไม่รู้จุดบอดจะแก้ไขยังไงอ่ะก็ทุกอย่างเขาคิดว่ามันไม่บอด คุณเข้าใจคำว่าบอดไหมเป็นยังไงบอด
ค่ะ
มืดสนิท
มืดสนิทเลยค่ะไม่เห็นหนทาง
มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลยเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้ผมมองไม่เห็น
อ่า
คือเมื่อมันบอดมันมองไม่เห็นแต่ตอนนี้เขารู้แล้วไงคุณรู้ได้ไงว่าเขารู้แล้ว
เขาออกมายอมรับ
เขาออกมายอมรับในไลฟ์สดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันผิดพลาด แบบนี้ต้องให้โอกาสเอ้คุณจะไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าใช่
พูดนะพูดอ่าโอเค และเมื่อวันหนึ่งหนี้สินทั้งหมดถูกชำระจนครบสังคมจะไม่จดจำเธอในฐานะลูกหนี้ที่ล้มเหลว แต่จะยกย่องเธอในฐานะลูกหนี้ผู้ยิ่งใหญ่ นี่ไงคำว่าลูกหนี้ผู้ยิ่งใหญ่ได้ยินยังเห็นไหม
ค่ะ
ลูกหนี้ผู้ยิ่งใหญ่หมายความว่าไง
อาจจะมี การจ่ายดอกเบี้ยชำระอะไรเสมอเสมอไม่ขาดจ่าย
อ่าก็ ก็บอกว่าเป็นหนี้ก็จะจ่ายจะช้าหน่อยซึ่งตอนนี้เขาทำอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้ว่าเขาจ่ายแน่คุณดูข่าวอยู่อะ
คือเขาประกาศขาย
คุณติดตามดาราอยู่อะเขาประกาศ
เขาประกาศขายทรัพย์สินของเขา
ขายอะไรบ้าง
ก็มีพวกกระเป๋าหรือเปล่ารถบ้างบ้านบ้าง
กระเป๋ารถบ้านนะบ้านหกสิบเก้าล้านอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
ของแบรนด์เนมจำนวนมากนะเขาก็ประกาศขายไปก็เขาก็แสดงอยู่นะครับก็เนี่ยนะอันนี้ก็เขาบอกมานะลูกหนี้ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความรับผิดชอบกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นตัวตนกลับคืนมาซึ่งนั่นคือเครดิตที่มีค่ามากกว่าเงินทองใดๆในโลกธุรกิจ